สวัสดีครับ ผมนายณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับ วันนี้เดินทางมารีวิว นะครับบ้านสวน นะครับ ซึ่งก็อยู่ในเขตพื้นที่ของ นะครับตำบลละทาย นะครับ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งบ้านหลังนี้ก็จะเป็นลักษณะเป็นบ้านสวนนะครับ มีรั้วรอบขอบชิดอย่างชัดเจนนะครับมีทางเข้า นะครับแล้วก็ด้านหน้าก็จะเป็นถนนคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ แล้วก็มีไฟฟ้าเนี่ยฮะไฟฟ้า แล้วก็มีน้ำประปา เอกสารหลักฐานเป็นโฉนดครุฑแดงนะครับ แล้วก็สามารถโอนกรรมสิทธิ์ได้ทันทีนะครับ แล้วก็เนี่ยพื้นที่ด้านหน้าของบ้านหลังนี้นะครับก็จะเป็น ลักษณะเป็นสวนนะครับ เนี่ยเป็นสวนเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ วันนี้อาจจะทุลักทุเลนิดนึงนะครับเนื่องจากฝนตก นะครับต้องกางร่มนะครับ <laughs> กางร่มรีวิวเลยทีเดียวนะครับ เนี่ยถ้าเรามองไปตรงนี้นะครับ เนี่ยบ้านหลังคาสีแดงๆนี้ก็จะเป็น บ้านของฝรั่งนะครับชาวต่างประเทศ นะครับเป็นบ้านหลังใหญ่เลยนะครับอยู่ใกล้ๆบ้านหลังนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านไปชมพื้นที่ นะครับบ้านหลังนี้เลยนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่หกสิบแปดตารางวาพร้อมบ้านหนึ่งหลัง นะครับราคาขายบอกเลยนะครับ หนึ่งล้านสองแสนบาทนะครับ ค่าภาษี นะครับค่าโอนกรรมสิทธิ์นะครับเจ้าของบ้าน นะครับเป็นผู้ออกค่าใช้จ่ายทั้งหมดนะครับ หรือพูดกันแบบสั้นๆเข้าใจง่ายๆก็คือ ฟรีค่าโอนครับโอ้สุดยอดเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะขออนุญาตเปิดประตู นะครับประตูเหล็กเข้าไปด้านในก่อนนะครับ ครับสำหรับบริเวณพื้นที่ นะครับโดยรอบเลยนะครับซึ่งก็ รอบๆบริเวณก็จะมีการก่อสร้าง นะครับเป็นรั้วคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ เนี่ยความสูงก็อยู่ที่ประมาณ นะครับเมตรกว่าๆนะครับ แล้วก็เป็นรั้วที่รอบบริเวณเลยนะครับเนี่ยด้านหน้า นะครับแล้วก็ด้านข้างตัวนี้นะครับทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็จะมีมาถึงก็สังเกตง่ายๆก็จะมีต้นต้นไม้ขนาดใหญ่ นะครับต้นไม้ขนาดใหญ่ นะครับ ร่มรื่นเหลือเกินนะครับเป็นบ้านสวนนะครับ เนี่ยบรรยากาศน่าสนใจมากเลยนะครับ บ้านนี่ก็จะเป็นทรงธรรมดาทั่วไป นะครับซึ่งก็เจ้าของบ้าน นะครับ ก็จะมี นะครับ ผู้หญิงนี่ก็จะเป็นคุณครู นะครับผู้ชายก็จะเป็นนายทหารนะครับปลดเกษียณแล้วทั้งคู่นะครับมาอยู่เป็นบ้านสวนนะครับ เพราะฉะนั้นทำไม ต้องขายนะครับเป็นบ้านสวนอยู่ดีๆแล้วเนี่ยบรรยากาศร่มรื่นแบบนี้นะครับ เนื่องจากคุณครูแล้วก็ นะครับเจ้าของบ้านเป็นนายทหารนะครับปลดเกษียณแล้วทั้งคู่เนี่ยอยากจะไปอยู่กับลูกนะครับซึ่งก็ลูกๆก็อยู่ที่ ทำงานอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ เพราะฉะนั้นจะเที่ยวไปเที่ยวมานะครับแม่ไปหาลูกลูกไปหาแม่ก็รู้สึกจะลำบากนะครับ เพราะว่าในการเดินทางก็ค่อนข้างจะไกล นะครับลูกๆก็เลยบอกว่าอยากจะให้คุณพ่อคุณแม่เนี่ย นะครับไปอยู่ด้วยนะครับไปอยู่ที่กรุงเทพมหานครนะครับ ก็เลยตัดสินใจที่จะขายนะครับบ้านหลังนี้นะครับ เป็นบ้านสวนเลยนะครับบรรยากาศดีมากๆเลยทีเดียว นะครับส่วนการปลูกเกี่ยวกับต้นไม้นี่ก็ นะครับก็จะมีเนี่ย นะครับต้นขนุน นะครับต้นขนุนแล้วก็มีต้นมะขามแล้วก็มีต้นมะม่วง นะครับต้นมะละกอ นะครับแล้วก็มีเนี่ย ต้นมะนาวนะครับ แล้วก็มีต้นน้อยนาโอ้ นะครับมีมากมายหลายชนิดเหลือเกินนะครับ เออเจ้าของบ้านก็จะเป็นคนที่ชอบธรรมชาติ บรรยากาศให้เกิดความร่มรื่นนะครับก็จะปลูกต้นไม้ นะครับรอบๆบริเวณนะครับ ซึ่งเนี่ยถ้าสังเกตดูดีๆแล้วก็จะมีรั้ว นะครับรอบบริเวณเลยนะครับ ซึ่งภายในบ้านก็จะมีห้องนอน นะครับมีห้องน้ำ นะครับแล้วก็มีการติด air condition ด้วยนะครับ ห้องน้ำก็จะมีอยู่ด้านหลังนะครับด้านหลังเนี่ยตรงนี้เลยนะครับ อีกหนึ่งห้องนะครับด้านด้านนอกข้างนอกนะครับ เพราะฉะนั้นก็มีห้องน้ำด้านในและก็มีห้องน้ำด้านนอก นะครับรอบๆบริเวณนะครับเนี่ยจะมีรั้วรอบรั้วรอบขอบชิดนะครับอยู่และปลอดภัย นะครับเนี่ยบ้านก็จะประมาณนี้นะครับบ้าน มาก็อาจจะมีการปรับปรุง นะครับ renovate นะครับลักษณะบ้านสวนนะครับ เนี่ยอยู่ในพื้นที่ของ นะครับตำบลละทายนะครับอำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ วันนี้ก็การรีวิวอาจจะนะครับ ขรุขระไปบ้างเนื่องจากฝนตกนะครับต้องกางร่มนะครับ <laughs> ต้องกางร่มเลยทีเดียวนะครับวันนี้ นะครับก็ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของบ้านนะครับใจดีมากๆเลยนะครับคุณครู แล้วก็นะครับนายทหารนะครับ ก็ให้การต้อนรับเป็นอย่างดีนะครับติดต่อให้ผมกับณัฐพล พรหมสวัสดิ์นะครับได้มีโอกาสมาทำการรีวิว เป็นบ้านเป็นบ้านสวนนะครับ เนื้อที่หนึ่งไร่หกสิบแปดตารางวา นะครับ พร้อมบ้านหนึ่งหลัง นะครับราคาขายเนี่ยนะครับหนึ่งล้านสองแสนบาท หนึ่งล้านสองแสนบาท นะครับส่วนค่าภาษีค่าโอนกรรมสิทธิ์เนี่ย นะครับเจ้าของบ้านเนี่ยยินดีที่จะจ่ายนะครับ ก็ฟรีค่าโอนนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นก็น่าสนใจมากเลยนะครับเดี๋ยวผมจะขออนุญาตพาทุกท่านไปชมพื้นที่ด้านใน นะครับสำหรับการเดินทางมาที่นี่นะครับ ห่างจากเขตเทศบาลนะครับ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษ นะครับอยู่ที่สิบสี่กิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากเขตเทศบาลนะครับอำเภอเมืองจังหวัดศรีสะเกษนะครับมาตรงนี้เนี่ยสี่สิบกิโลเมตรนะครับ แล้วก็ห่างจากสถานีรถไฟกันทรารมย์ นะครับสิบสามกิโลเมตรนะครับเนี่ยเป็นห้องโถงขนาดใหญ่เลยนะครับข้าวของ นะค่อนข้างจะเยอะทีเดียวนะครับเนี่ยเป็นบริเวณพื้นที่ที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เนี่ย เนื้อที่ไร่กว่าพร้อมบ้านหนึ่งหลัง นะครับขายล้านต้นๆโอ้เป็นเป็นราคาที่น่าสนใจมากเลยนะครับ แล้วก็การเดินทางสะดวกสบาย นะครับมีทั้ง มีทั้งรถทัวร์มีทั้ง การรถไฟนะครับแห่งประเทศไทย นะครับด้านในนี่ก็จะเป็นห้องโถงขนาดใหญ่นะครับตรงนี้เลยนะครับเนี่ยตรงนี้ นะครับ นี่ประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ แล้วก็ห้องนอนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องนอนนะครับตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำในตัวตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เนี่ยติด air condition ด้วยนะครับตรงนี้ นะครับแล้วก็มีที่ห้องนอนด้วยนะครับ เป็นบ้านทรงธรรมดา ทั่วๆไปนะครับที่อยู่ในพื้นที่ของ นะครับตำบลละทายนะครับ อำเภอกันทรารมย์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ เนื้อที่ นะครับของที่ดินเนี่ยนะครับหนึ่งไร่หกสิบแปดตารางวา นะครับราคาขาย นะครับบ้านหนึ่งหลังนะครับที่ดินพร้อมที่ดินนะครับ หนึ่งล้านสองแสนบาทฟรีค่าโอนโอ้น่าสนใจมากเลยนะครับครับนี่ก็จะเป็น นะครับต้นส้มเขียวหวานนะครับจากเมืองนนท์เลยนะครับเอามาปลูก โอ้กำลังที่จะออกลูกดกเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็สิ่งที่ นะครับเจ้าของบ้าน นะครับลดแลกแจกแถมอีกก็มีกล้องวงจรปิดนะครับ กล้องวงจรปิดนี้สามารถดูได้ทั่วโลกเลยนะครับ <laughs> ดูในโทรศัพท์มือถือ นะครับสะดวกสบายเหลือเกินนะครับ แล้วก็มีติด air condition ให้สองเครื่อง นะครับแล้วก็แถมเฟอร์นิเจอร์บางส่วนให้ด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นบ้านหลังนี้นี่โอ้โหราคาเนี่ยถือว่า นะครับเหมาะสมมากๆเลยนะครับเนื้อที่ นะครับหนึ่งไร่ หกสิบแปดตารางวานะครับพร้อมบ้านหนึ่งหลังนะครับ ราคาขายหนึ่งล้านสองแสนบาทฟรีค่าโอน นะครับยังมี Wi-Fi นะครับมีกล้องวงจรปิด แถม Air Condition อีกสองเครื่องนะครับ เนี่ยเฉพาะส้มเขียวหวานนี่ก็โอ้โหน่าสนใจมากเลยนะครับ <laughs> ส้มเมืองนนท์ด้วยนะครับเนี่ยแล้วก็แอร์แล้วก็เฟอร์นิเจอร์บางส่วนให้นะครับเพราะฉะนั้นก็สนใจก็ติดต่อมานะครับ เนื้อที่ นะครับของที่ดินเนี่ยนะครับหนึ่งไร่หกสิบแปดตารางวา นะครับราคาขาย นะครับบ้านหนึ่งหลังนะครับที่ดิน พร้อมที่ดินนะครับ หนึ่งล้านสองแสนบาทฟรีค่าโอนโอ้น่าสนใจมากเลยนะครับเพราะฉะนั้นสนใจสนใจก็ติดต่อมานะครับที่ผมณัฐพลพรหมสวัสดิ์นะครับหมายเลขโทรศัพท์ ไอ ดี ไลน์ก็ นะครับ ศูนย์ เก้า สี่ เจ็ด แปด สาม แปด สี่ หนึ่ง เก้า วันนี้ขอบคุณไปยังเจ้าของบ้านนะครับ ใจดีใจดี นะครับที่ได้ให้เกียรติติดต่อนะครับ ผมณัฐพงษ์สวัสดิ์ได้มีโอกาสมาทำการรีวิว นะครับ ต้องการที่จะขายบ้านขายที่ดินขายที่นา อสังหาริมทรัพย์ทุกชนิดติดต่อได้นะครับ ที่ผมณัฐพลสวัสดิ์ นะครับคิดค่าบริการก็ สามเปอร์เซ็นต์ จะยอดขายขายไม่ได้ไม่เอาตังค์นะครับ และสิ่งที่สำคัญก็คือไม่บวกราคาขายนะครับ ขายตามราคาที่เจ้าของอยากจะให้ขายนะครับ วันนี้ขอบคุณมากๆขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ